มารู้จักโรคสุดลี้ลับ เลือดพุ่งออกจากเหงือก
เลือดพุ่งออกจากเหงือกมานานถึง10 ปี
เราไม่รู้ว่ามันจะพุ่งตอนไหนเลยค่ะไม่มีสัญญาณรถโรงพยาบาลมาพอดี แต่น้องน็อกค่ะน็อกคามือซีดซีดเหมือนกระดาษ A4
หมอบอกว่ายังไงหมอบอกว่าเป็นอะไร
เป็นโรคประหลาดค่ะ
แล้ววิธีรักษา
ไม่เจอ
ก็ไม่มี
ไม่มีแต่ล่าสุดที่ไปมา2 เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเขาไม่เคยพุ่งในโรงพยาบาลแล้วเขาไปพุ่งที่โรงพยาบาลก็แตกตื่นกันทั้งห้อง
แล้วหมอเข้ามาดูแลยังไงเขาห้ามเลือดยังไง
ก็ปล่อยให้มันหยุดไปเองครับ
เห็นบอกว่าตอนเด็กๆนี่มีกรณีแปลกๆว่าตอนเด็กๆมีฝันมีละเมออะไรใช่ไหม
เขาจะมีอาการเที่ยงคืนตีหนึ่งไปประมาณนี้ค่ะถ้าจะนอนแล้วเขาจะ เบ่งเบ่งก่อน <coughs> เขาเรียกอะแต่เหมือนเขาตะโกนสุดเสียงนะคะเขาออกแค่ หนีเร็ว
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus